มาเลยขัดจังหวะทุกเรื่องเลยลุง ดื่มเลือดดีๆก็ไม่ให้ หาย ไอ้ลุงนะไอ้ลุง ดู เอานี้ดีกว่า เฮ้ยลุงเกลลุงเกล น่าสงสารจริง ร่างแรกโดนบูลลี่ยับเลย ร่างแรกกับร่างสองโดนบูลลี่ยับเลยน่าสงสาร ลุง น่าสงสารจริงๆนะลุงนะผมสงสารลุงจริงๆที่ต้องอยู่ตัวคนเดียวเพราะเต็มเป็นคนฆ่าคนอื่นเขาเนี่ยผมสงสารลุงจริงๆผมบอกตามตรงเลยนะว่าผมสงสารจริงๆลุงอะฮะ มันจะน่าสงสารขนาดลุงนะ <laughs> แทงอะแทงน่าสงสารจริงๆแทงก็ไม่โดน น่าเศร้าน่าเศร้าน่าเศร้า เป็นอะไรที่น่าสงสารจริงเลยลุง ลุงแก้ว ลุง ลุงจะทำไงกับผม แทงผมใช่ไหมพุ่ง พุ่งพวดอะไรผมอะ พุ่งพวดอ่ะพุ่งพวดลุงเอาไงเพื่อนเอาไงเพื่อนเอาไม่ไม่เพื่อนอ่ะลุงลุงลุงโทษโทษ ต้องเรียกผู้อาวุโสว่าลุงเรียบร้อย กูไม่เสียเลือดเลย <laughs> เป็นไปได้วะ ว้า จ่อ ว้าจ่อ ว้า ว้า วู้ ว้ามีโดนอีกอ่ะ ปึ๊บ โอ้ เดี๋ยว อันนี้พลาดอันนี้พลาดเองขอโทษเออ มาแบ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  โอ้ โอ้อยู่ดีก็เซมาล่วง โอ้ย my god แม่งเป็นท่าจิ้มพื้นแล้วดึงแล้วก็ทุบอีกรอบแม่งแบบน่าปวดหัวมาก ไอ้ท่านี้คือผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ตอนไหนมันแบบน่ารำคาญ บอกเลยนะว่าน่ารำคาญ ลุงผมมาอีกรอบแล้วรอบที่สามพันล้านแล้วลุงมา ผมสนุกนะสู้กับลุงอ่ะสนุกกับสู้กับไอ้เคียเดมอนนั่นอีก เอาจริงผมไม่ค่อยร้อนร้อนกับลุงเท่าไหร่ แค่มันแบบมึนๆตายหนึ่งเล่นกับลุงเนี่ย เล่นกับลุงแล้วมันมึนๆตาขอโทษด้วยแล้วกัน สวัสดีลุง อะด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 ะ ดะ อันน่ะ โอ้ยโดนด้วย เออ เออเต็มเต็ม อ่าลุงเครียดอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ลุงเครียดบ่อย โอเคหิวหน่อยนะลุง อ้าวลุงให้โอกาสวะ เรียบร้อย ลุงให้โอกาสผมดีมาก ผมขอบคุณลุงมากเลยที่ให้โอกาส การต่อสู้กับลุงอีกรอบมือ โอ้โห เออจะไปเฮ้เดี๋ยวไปเฮ้โดโดเด้เด้ เดี๋ยวไป โอ้ยเฮ้ยลุง ใจเย็นก่อนได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงเฮียอะไรเนี่ยลุงลุงเฮียอะไรเนี่ย เคยใช้กับผมเลย อ๋อสงสัยผมไม่ค่อยอยู่โอ้ย อือหือเต็มหน้า โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ลุง โอ้ แกลุง โอ้ เฮ้ยลุงลุงอะไรอะไรอะไรลุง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 เกล สายทานแห่งชีวิตวู้ฮู้ โอ้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วไง เรียบร้อยฆ่าได้แล้ว ลุงตายแล้วลุงตายเลยฮูเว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  เอ้เย่เอ้เย่อูอะต้องตัดแล้วต้องตัดแล้วฉากโหดโอ้โหกูชนะลุงแล้ว กูชนะลุงเลยได้ตั้งเอแสนสอง